ต้องเปลี่ยนจากลิ้นจี่เป็นกระท้อนสิ
เดี๋ยวลองนะ กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อยไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะมันเรียกอะไรเว้ย ลูกมันเหลืองๆและกินอร่อยจังเลย อยากกินแต่นึกไม่ออกโอ้เอ๋ยเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้ยอ๋อกะทอนกะทอน
เสียงปรบมือให้น้องนุ่นหน่อยครับผม
กะทอนกะทอ น
เปลี่ยนจากกระท้อนเป็นทุเรียน
อ๋อ
อยากกินหลายอย่างอ่ะคนลพบุรี
โอ้ ทำไมมึงอยากกินหลายอย่างจังวะ
อ้าว
เมื่อกี้เนี่ยร้องลิ้นจี่ก็กลัวจะโดนพ่อค้าแม่ค้าเอากระท้อนกว้างหัวอยู่แล้วนี่ขอทุเรียนอ่ะกลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย ไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้ย ลูกมันเหลืองๆแล้วกินอร่อยจังเลยพี่ อยากกินแต่นึกไม่ออกโอ้เอ๋ยเอ๊ะมันลูกอะไรเว้ยอ๋อทุเรียนทุเรียน
แน่แน่
ทุเรียนทุเรียนอย่าลืมนะพี่ซื้อทุเรียนสัก10 กิโล
เสียงปรบมือให้น้องนุ่นหน่อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะอยากกินอินทผลัมเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวพักก่อนอินทผลัมยากเลยพี่ถ้าไม่ใช่สองพยางค์เนี่ยหนูตายเลยนะพี่หนึ่งนะ
อ้าวซื้อน้ำหน่อยครับ100
เอาเลยลูกกินเลย
นี่เขามีน้ำใจเห็นไหมเนี่ย
กินเลย
เขาซื้อน้ำมาให้เนี่ยเราเป็นศิลปินเนี่ย
เดี๋ยว
เห็นไหมเนี่ยเอาหลอดจุ่มมาให้ครึ่งหนึ่งด้วยนะ
โอ้น่ารักมาก ทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องสักทีละลูกเอ้ยไปนั่งอยู่กับพ่อนะลูกไป แน่สุดท้ายความก็เปิดเผยลูกนุ่นอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ผัวนี่ก็ลูก
อ่าฮะ
ไปที่ไหนมีลูกมีผัวที่นั่นหมด
อืม
นี่แหละนะไปนั่งกับพ่อลูกไปนะไปนั่งลูกว่าโอ้
อ๋อ
ยังไงยังไงยังไงกูว่าแล้วว่าเอาอีกแล้ว เดี๋ยวเขาว่าอะไรนะ
นี่เขาเข้าใจมานะเขาเข้าใจมาถูกวันนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ โอ้คุณแม่หัวเราะใหญ่เลยคุณแม่ใส่ฟันปลอมมาหรือเปล่า
ไหน ไหนคุณแม่
ระวังระวังนี่นี่นี่หัวเราะใหญ่เลยกิ๊ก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 
คุณแม่ที่ไหนเพิ่งจะอายุ30
ใช่เหรอ
โอ้ยคนที่นี่เขาอายุ30กันทั้งนั้นแหละ
โอ้ยน่ารักมากนะเหมาะกับเพลงนี้เลย
ถ้าคนอายุ30ต้องเต้นเพลงนี้แต่ถ้ามากกว่า30นั่งเฉยๆแต่ถ้าต่ำกว่า30เต้นได้
โอเค เล่นได้นะอ่ะ
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
อ๋อ อยากกินอินทผลัมอีกรอบ
พอก่อนพอก่อนพอแล้ว30ยังแจ๋วเลยจ้า